我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。
สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูเสือนะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับวันนี้ครูเสือก็จะพานักเรียนนะครับเรียนผ่านสื่อออนไลน์ของครูเสือเองนะครับเนื้อหาของวันนี้เกี่ยวกับการรู้เท่าทันนะครับสื่อในสังคมพหุนะครับวัฒนธรรม จะมีเนื้อหาอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันเลย นะครับมาที่หน้าแรกนะครับสังคมในศตวรรษที่ 21 นะครับที่มีสื่อสาธารณะมีหลายช่องทางสื่ออินเทอร์เน็ตนะครับทำให้สามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างง่ายและสามารถดาวน์โหลดข้อมูลนะครับภาพต่างๆอื่นๆที่ต้องการนะครับได้อย่างค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายแล้วก็มีความเสรีนะครับรวมทั้งช่องทางให้ความรู้นะครับเรื่องเพศที่มุมมองหรือชี้ชัดแนะนำนะครับเกี่ยวกับพฤติกรรมทางเพศที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมนะครับวัยรุ่นไทยจึงมีทักษะชีวิตและการใช้ทักษะการเรียนรู้อย่างฉลาดในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ ดังนี้ ทีนี้เรามาดูนะครับการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดในสังคมพหุ วัฒนธรรม หนึ่งนะครับตระหนักในความเป็นพลเมืองของโลก สองพัฒนาทักษะการรู้เท่าทันสื่อนะครับสามเคารพตนเองเคารพผู้อื่นนะครับและนะครับเคารพความหลากหลาย ทีนี้เรามาดูนะครับข้อที่หนึ่งที่พูดไปเมื่อกี้นี้คือตระหนักในความเป็นพลเมืองของโลกนะครับปัจจุบันเนี่ยสังคมไทยเรานะครับเข้าสู่ความเป็นโลกาวิวัฒน์ ทั้งด้านเศรษฐกิจนะครับการเมืองวัฒนธรรมนะครับรวมทั้งค่านิยมทางเพศส่งผลกระทบนะครับต่อทุกส่วนของโลกความเป็นชุมชนหรือพลเมืองนะครับไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในเขตแดนระหว่างประเทศอีกต่อไปแล้วนะครับแต่เชื่อมโยงด้วยเทคโนโลยีข้อมูลนะครับข่าวสารที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับในขณะที่เรานะครับเปิดรับวัฒนธรรมต่างๆจากสื่อเนี่ยข้ามชาติข้ามประเทศมาและมีปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมต่างๆที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับเรานะครับต้องตรวจสอบและทบทวนว่าค่านิยมทางเพศต่างๆที่เราเนี่ยเรียนรู้จากวัฒนธรรมต่างๆนั้นมันมีประโยชน์มีโทษและส่งผลต่อเรานะครับในระยะสั้นและระยะยาวอย่างไรนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อที่2ที่เราพูดถึงไปคือการพัฒนาทักษะการรู้เท่าทันสื่อนะครับ ในยุคที่เทคโนโลยีเนี่ยมีข้อมูลข่าวสารและมีการพัฒนาเป็นไงครับรวดเร็วมากนะครับในปัจจุบันนะครับอย่างเช่นนักเรียนตอนนี้เนี่ยใช้ สื่อในการสอนนะครับแทนที่นักเรียนจะได้มานั่งเรียนในห้องเรียนเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากเราเจอผลกระทบจากสถานการณ์นะครับของโควิดนะครับทำให้ต้องเรียนผ่านสื่อออนไลน์เนี่ยก็คือเราต้องใช้เทคโนโลยีนะครับเข้ามาช่วยนะครับวัยรุ่นในสังคมนะครับพหุวัฒนธรรมเนี่ยควรมีทักษะในการเข้าถึงสื่อที่หลากหลายและมีคุณภาพนะครับขณะเดียวกันนะครับวัยรุ่นควรมีความสามารถนะครับในการเข้าใจตีความและประเมินนะครับและตัดสินใจเลือกเนื้อหาสื่อในรูปแบบที่ หลากหลายนะครับ ต่อมาครับเรามาดูด้วยความตระหนักนะครับ ถึงผลกระทบของสื่อโดยไม่ถูกครอบงำจากสื่อ และสามารถเสริมสร้างนะครับพลังอำนาจของตนเองเพื่อให้สามารถใช้สื่อนะครับอย่างเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้นะครับและการดำรงชีวิตของตนเองและครอบครัวนะครับชุมชนสังคมประเทศและโลกของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อที่3ที่เราพูดถึงคือเคารพตนเองนะครับเคารพผู้อื่นนะครับเคารพความหลากหลาย ในสังคมนะครับพหุวัฒนธรรมเนี่ยวัยรุ่นนะครับควรให้คุณค่าและความภาคภูมิใจนะครับ ทางกายภาพนะครับชาติพันธุ์นะครับรวมทั้งตัวตนทางเพศนะครับของตนให้ความสำคัญเกี่ยวกับการปกป้องสิทธิใน เนื้อตัวร่างกายนะครับของตนให้เป็นอิสระจากสถานะทางสังคมนะครับและการใช้ความรุนแรง ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ควรให้ความเคารพผู้อื่นนะครับและเคารพความหลากหลายของบุคคลอื่นๆในสังคมเช่นเดียวกับการที่เรานะครับมีความภาคภูมิใจและเคารพตนเองซึ่งถือเป็นรากฐานสำคัญในการปฏิบัติตนด้านบวกและความสัมพันธ์ใน สังคมนั่นเองนะครับ ครับทีนี้เรามาดูนะครับปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ และไม่สามารถปฏิเสธได้ในสังคมไทยนะครับคือการเข้าถึงวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับในสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ย ผ่านการบริโภควัฒนธรรมนะครับสมัยนิยมและสื่อข้ามชาติทั้งจากโลกตะวันตกนะครับหรือโลกตะวันออกเช่นเกาหลีนะครับญี่ปุ่นนะครับซึ่งกลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของวัยรุ่นไทย และความเป็นพหุวัฒนธรรมของสังคมไทย วัฒนธรรมนะครับได้เปิดการรับรู้และเรียนรู้นะครับของวัยรุ่นไปสู่โลกในมิติต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายนะครับเครื่องแต่งกายเพลงนะครับภาพยนตร์นะครับเกมออนไลน์นะครับโซเชียลมีเดียอาหารหรือรูปแบบนะครับการใช้ชีวิตที่หลากหลายนะครับวัยรุ่นจึง ควรทำความเข้าใจและสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ตนเองนะครับเพื่อสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมได้อย่าง ฉลาดนะครับชาญฉลาดและสามารถพัฒนาตนนะครับ ทางเพศนะครับได้อย่างราบรื่นในอนาคต ทีนี้นะครับเรามาดูเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนนะครับคือการปฏิเสธนะครับการกระทำที่เป็นอันตรายนะครับและไม่เหมาะสมในเรื่องเพศนะครับ พฤติกรรมที่อาจนำไปสู่อันตรายในเรื่องเพศเช่นข้อที่1นะครับคือ ความไว้วางใจจากผู้อื่นนะครับและบุคคลที่ใกล้ชิดจน อาจไม่ได้ ระวังตัวนะครับหรือความรู้เท่าไม่ถึงการนั่นเองนะครับจากการถูกสัมผัสใกล้ชิดโดยเฉพาะส่วนของร่างกายเช่นหน้าอกนะครับสะโพกต้นขา รวมถึงอวัยวะเพศนะครับทำให้มีโอกาสที่จะถูกชักจูงนะครับและนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศได้นะครับ ข้อที่2การไปเที่ยวโดยไม่บอกพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับหรือไปเที่ยวในเวลากลางคืนทำให้มีโอกาสที่จะเกิดอันตรายนะครับในเรื่องเพศได้ง่าย ข้อที่3รับประทานนะครับขนมหรือเครื่องดื่มนะครับหรือรับสิ่งของจากคนแปลกหน้านะครับทำให้มีโอกาสที่จะเกิด การกระทำที่เป็นอันตรายนะครับและไม่เหมาะสม ในเรื่องเพศได้ ข้อที่4นะครับการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และเสพสารเสพติดนะครับทำให้ขาดสติและยังขาดการยับยั้งชั่งใจนะครับ อันจะนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศได้นั่นเอง ข้อที่5ครับ การไม่ล้อเลียนนะครับกลั่นแกล้งรังแกเพื่อนนะครับและไม่สนับสนุนการกระทำเหล่านั้นนะครับที่เป็นการล่วงละเมิดสิทธิในเนื้อตัวนะครับร่างกายของผู้อื่น 6นะครับการเล่นโซเชียลมีเดียเป็นช่องทางติดต่อกับคนแปลกหน้า หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเช่นที่อยู่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ภาพกิจกรรมส่วนตัว อาจนำไปสู่การล่อลวงหรือ ล่วงละเมิดทางเพศได้นะครับ ดังนั้นนะครับก่อนที่เราจะนำตนเองนะครับไปสู่สถานการณ์หรือการกระทำที่เป็นอันตรายและไม่เหมาะสมในเรื่องเพศเราจำเป็นต้องรู้วิธีป้องกันตนเองนะครับเพื่อประเมินว่าสถานการณ์นะครับหรือการกระทำนั้นจะนำพาตนเองไปสู่อันตรายได้หรือไม่นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ค่านิยมเรื่องเพศ ค่านิยมเรื่องเพศนะครับคือสิ่งที่บุคคลหรือสังคมนะครับยึดถือเป็นเครื่องช่วยตัดสินใจและกำหนดพฤติกรรมทางเพศ ชายและเพศหญิงนะครับและมีความหลากหลายทางเพศค่านิยมทางเพศของบุคคลเกิดจากการอบรมสั่งสอนจากพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับหรือผู้ปกครองในครอบครัวไทยเนี่ย การศึกษาประสบการณ์และการสื่อสารนะครับการถ่ายทอดวัฒนธรรมนะครับ ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆนะครับของกลุ่มคนในสังคม ในสังคมนะครับค่านิยมในเรื่องเพศ หลายประการที่ชักนำไปสู่พฤติกรรมนะครับเสี่ยงนะครับทางเพศดังนั้น จึงควรเลือกที่จะรับค่านิยมในเรื่องเพศที่ถูกต้องนะครับและเหมาะสมนะครับและไม่ทำให้เกิดโทษต่อตนเองและผู้อื่นนะครับเช่นค่านิยมนะครับการยอมรับและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ระหว่างผู้ที่มีความชอบและการแสดงออกทางเพศที่แตกต่าง ค่านิยมการมีเพศสัมพันธ์ที่ ปลอดภัยและรับผิดชอบนะครับค่านิยมการรักเดียวใจเดียวนั่นเองนะครับ สรุปนะครับวัยรุ่นทุกคนไม่ว่ามีเพศวิถีใดนะครับล้วนมีคุณค่าในตนเองและสามารถแสดงออกต่อกันอย่างสุภาพชนได้นะครับวัยรุ่นควรเรียนรู้การอยู่ร่วมกันสามารถปรับตัวในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับรู้เท่าทันสื่อเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องในเรื่องเพศและเรียนรู้วิธีปฏิเสธอย่างเหมาะสมนะครับ ครับต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนของการทำแบบฝึกหัดในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับนักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดกันมาหรือยังเอ่ย โอเค ถ้าเอามาแล้วนะครับวันนี้เราจะเริ่มทำหน้าแรกก็คือหน้าที่ 32 นะครับนักเรียนเปิดไปเลยหน้าที่ 32 นะครับ โอเคนักเรียนจะเห็นแบบฝึกหัดที่ 5 นะครับคำชี้แจงก็คือนักเรียนแบ่งกลุ่มนะครับการหาข่าวเกี่ยวกับอันตราย ทางเพศกลุ่มละ1ข่าวแต่ว่า คุณครูเสือเนี่ยให้นักเรียนหามาเลยคนละ1ข่าวนะครับเสร็จแล้ววิเคราะห์ถึงสาเหตุสถานการณ์ในข่าว นะครับ ผลที่เกิดขึ้นและแนวทางป้องกันการกระทำที่เป็นอันตรายและไม่เหมาะสมในเรื่องเพศนะครับลงในแผนภาพความคิดทั้งหมด10คะแนนนะครับ นักเรียนก็หาสาเหตุมาก่อน ดูตัวอย่างคือสาเหตุคืออะไรรับประทานนะครับ ขนมจากคนที่แปลกหน้านะครับเล่นโซเชียลมีเดียติดต่อกับคนที่เป็นไงแปลกหน้านะครับอยู่ในที่ลับตา กับเพศ ต่างๆนะครับอยู่ในที่ลับตากับเพศตรงข้ามหรือเพศต่างๆนะครับนักเรียนก็เขียนมานะครับในหน้าที่32นะครับต่อมาเรามาดูหน้าที่33นะครับแบบฝึกหัดที่6นักเรียนอ่านสถานการณ์ที่กำหนดแล้วตอบคำถาม สถานการณ์ที่กำหนดก็คือ เดินกลับบ้านคนเดียวและต้องเดินผ่านในที่เปลี่ยวแล้วมีคนแปลกหน้ามีพฤติกรรมแปลกๆเดินเข้ามาหา ข้อที่1ก็ถามว่าสถานการณ์ข้างต้นเป็นสถานการณ์เสี่ยงในเรื่องเพศหรือไม่เพราะอะไรนะครับคำตอบก็คือเป็นสถานการณ์เสี่ยงนะครับเพราะอาจก่อให้เกิดอันตรายในเรื่องเพศได้ แบบนี้นะครับทั้งหมด4ข้อนะครับนักเรียนก็ตอบคุณครูเสือมาเลยนะครับในหน้าที่33นะต่อมาหน้าที่34ครับ อ่านเหมือนเดิมครับอ่านสถานการณ์ก่อนนะครับ ณประภานะครับเดินกลับจากโรงเรียนตอนเย็นนะครับเมื่อถึงกลางซอยได้เจอกับนายปอคนข้างบ้านซึ่งไม่ได้สนิทกันมากนัก เป็นคนติดสุรานะครับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดข้างๆและบอกว่าจะพาไปส่งที่บ้าน แล้วคำถามก็ถามว่าถ้านักเรียนกำลังเผชิญสถานการณ์เช่นเดียวกับปณภา นะครับณประภานะครับจะตัดสินใจ พูดปฏิเสธอย่างไร คำตอบก็คือขอบคุณค่ะนะครับมีคนที่บ้านขับรถมารับแล้วค่ะ นักเรียนก็ตอบมาทั้งหมดเลยนะครับหน้าที่34ให้ครบนะครับวันนี้ทำทั้งหมดกี่หน้าครับ3หน้าคือหน้าที่32 33และ34นะครับ ทำแบบฝึกหัดให้ครบด้วยนะครับ ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับสื่อออนไลน์ของครูเสือเองนะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับต่อมานะครับทีนี้ครูเสือนะครับอยากจะให้นักเรียนนะครับ ทำนะครับ แบบฝึกหัดให้ครบนะครับ ตามที่คุณครูเสือสั่งด้วยนะครับแล้ววันนี้ครูเสือเองก็มีเรื่องมาแจ้งนักเรียนนะครับทั้งหมด2เรื่องด้วยกันเรื่องที่1ก็คือทำแบบฝึกหัดให้ครบตามสื่อที่นักเรียนได้ดูไปนะครับเรื่องที่2คุณครูเสือมีลิงก์สำหรับให้ผู้ปกครองของนักเรียนนะครับประเมินการเรียนของนักเรียนนะครับให้คุณครูเสือด้วยนะครับ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่หรือใครอยู่กับผู้ปกครองคนใดก็ให้ผู้ปกครองนะครับประเมินให้คุณครูเสือด้วยนะครับทั้งหมด2เรื่องนะครับจำได้ไหมเอ่ยจำได้นะครับช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ คุณครูเสือคิดถึงนักเรียนทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，你留下你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。